สวัสดีครับ กรมข่าวทหารเรือ ขอสรุปข่าวสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจ ประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประเด็นแรกที่น่าสนใจครับ เรือพิฆาตของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นแวะเยี่ยมเมืองท่าในเวียดนาม เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าหมู่เรือฝึกของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น ประกอบด้วยเรือพิฆาต เจ เอส ฮาตากาเสะ และเรือพิฆาต เจ เอส อินาซุมะ พร้อมกำลังพลจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ นาย แวะเยี่ยมเมืองท่าณท่าเรือเตียนซานครดานังเวียดนาม ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการแวะเยี่ยมเมืองท่าในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปี ซึ่งในห้วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เวียดนามและญี่ปุ่นได้ขยายกรอบความร่วมมือทางทหาร ภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เช่นการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การบรรเทาภัยพิบัติ และการรักษาสันติภาพ โดยทั้งสองฝ่ายมีความกังวลร่วมกันเกี่ยวกับการแผ่อิทธิพลทางทะเลของจีนสำหรับประเด็นที่สองครับ กองทัพเรือสหรัฐยืนยันว่าการเดินเรือเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันของเรือพิฆาต ยู เอส เอส Ralph Johnson เป็นการปฏิบัติประจำ เมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โฆษกกองเรือที่ เจ็ด กองทัพเรือสหรัฐแถลงว่าการที่เรือพิฆาต ยู เอส เอส Ralph Johnson เดินเรือเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันเมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการเดินเรือผ่านน่านน้ำสากล ตามการปฏิบัติประจำภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง ซึ่งโฆษกกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคตะวันออกของจีนกล่าวว่าการที่เรือพิฆาต ยู เอส เอส Ralph Johnson เดินเรือผ่านช่องแคบไต้หวันในห้วงสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนเป็นการยั่วยุและเป็นนัยยะถึงการที่สหรัฐสนับสนุนการต้องการแยกตัวของไต้หวัน ทั้งนี้จีนได้เฝ้าติดตามเรือพิฆาต ยู เอส เอส Ralph Johnson ตลอดการเดินเรือผ่านช่องแคบไต้หวัน ด้านไต้หวันได้เฝ้าระวังอย่างสูงสุดต่อการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครน เนื่องจากมีความกังวลว่าจีนอาจพยายามใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวเพื่อปฏิบัติการต่อไต้หวัน แม้ว่ารัฐบาลไต้หวันจะไม่ได้รับรายงานการซ้อมรบของจีนที่ผิดปกติก็ตามกรมข่าวทหารเรือขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามและรับชมสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล และพบกันใหม่ สวัสดีครับ